ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะ ว่าวัยรุ่นเป็นช่วงวัยแห่งความสนุกที่สุด วัยแห่งการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แต่การใช้ชีวิตที่เกินขีด อาจมีผลกระทบตามมาได้
ลูกดีแล้วแต่ว่าน่าสนใจไหม
นี่ทุกคนโควต้ามหาลัยมาแล้วนะใครสนใจไหม
ไม่ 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 ไม่เอา
ไม่อะพอดีบ้านรวย เดี๋ยวแบบให้พ่อยัดเงินจบ
เอาทุกคนไม่มีใครสนใจจริงๆหรอ
เราสนใจ
ได้สิ
คาบบ่ายนี้เรียนเคมีนะอยากเรียนไหม
ไม่อยากโดดไปเลย
เรียนเถอะเกไปเลยนะอยากไป ไปเร็ว
นี่พวกแกจะไปไหนกันอ่ะ อาจารย์จะมาแล้วนะ
ๆอย่ามาอย่าไปยุ่ง เรียนไปเถอะจ้าเรียนไปเลยจ้า
ไปไหนก็ได้ปะ
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ฮัลโหลที่เรา
ไปห้องไหนที่น่าสีที่น่าสีที่น่าสี
พวกแกจะไปไหนกันเนี่ย
ไม่ได้ไปไหน
โอเคงั้นคนไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำเลยแล้วคนไม่ได้เข้าห้องน้ำเข้าห้องเลยจะสอน
เข้า
งั้นสอนแป๊บเดียวเข้าเข้าห้องก่อน โอเควันนี้คุณจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์พอดีในช่วงนี้แอลกอฮอล์ระบาด หนักเลยแล้วก็จะมาสอนทั้งโทษแล้วก็ผลกระทบของแอลกอฮอล์นะคะ
การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีผลต่ออวัยวะหลายส่วนภายในของร่างกาย ในด้านสุขภาพ เป็นสาเหตุหลักในการเสียชีวิต ทั้งผลเสียในระยะสั้น และระยะสะสม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิต เมื่อดื่มแล้วจะทำให้เกิดผลต่อระบบประสาท อย่างเช่น เสียการทรงตัว พูดไม่ชัด หมดสติ หัวใจเต้นเร็ว และที่รุนแรงคืออาการเพ้อคลั่งจากสุรา อาการนี้จะเกิดขึ้น สองถึงสาม ชั่วโมงหลังจากขาดสุรา และจะหนักมากขึ้นหลังจากขาดสุราเป็นระยะเวลา สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และอาจทำให้เสียชีวิตได้
อ่ะโอเค วันนี้เรื่องแอลกอฮอล์ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วก็ข้างหน้าห้ามโดดกันนะ อาจารย์จะมาถามแต่ละคนว่าโทษของแอลกอฮอล์เป็นยังไงนะคะข้างหน้า โอเคปล่อยได้ค่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ ไหว้พระเจ้าเมื่อกี้น่าเบื่อมากโอ้โหสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
อะไร
จริง
ตัวเองไม่กินเลย
ไปดูหนังกันเถอะไปไปไป
เฮ้ยทุกคนเรามาหาเนื้อหาทำรายงานเรื่องแอลกอฮอล์กันดีไหม
ได้สิ
มันมีหัวข้ออะไรบ้าง
รายงานเราถึงไหนแล้ว
เหลือหน่อยเดียว
แต่มันต้องส่งพรุ่งนี้แล้วนะ
แล้วไงอ่ะส่งพรุ่งนี้ก็ทำพรุ่งนี้ก็ทัน
เออ
ไปดื่มคืนนี้ดีกว่า
ร้านไหนดีอุ้ยร้านไหนดี
ร้านไหนดี ตอนนี้ละ
เฮ้ยพวกแกแต่ว่าการดื่มแอลกอฮอล์อ่ะมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของพวกแกหลายอย่างเลยนะทั้งแบบว่าอย่างก็จะเป็นโรคตับแข็งได้ด้วยอ่ะแล้วก็จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของพวกแกได้ด้วยนะหน้าที่การงานก็ส่งผลนะแล้วที่เราเห็นกันในปัจจุบันเลยอ่ะส่งผลต่อสังคมด้วยนะอย่างการเมาแล้วขับอ่ะมันก็จะเกิดอันตรายต่อพวกแกเองทรัพย์สินแล้วก็ร่างกายของพวกแกด้วยนะ
พูดอะไรไม่รู้
แต่ไม่เป็นไรเรามาทำงานของเราต่อดีกว่า มันก็จะส่งผลหลายอย่างเลยทั้งแบบว่าเอ่อระบบขับถ่ายแล้วก็สูบลมด้วยแล้วก็มีระบบหลอดเลือดและหัวใจด้วยอ่ะอย่าง
เฮ้ย ใครรู้โทษเกี่ยวกับของแอลกอฮอล์บ้างอะ
นี้เรารู้ก็คือโทษของแอลกอฮอล์ใช่ไหมมันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้จากการเมาแล้วขับอ่ะก็อย่างที่เราเห็นตามข่าวใช่ไหมที่คนที่เขาดื่มแอลกอฮอล์แล้วเขาก็จะเกิดอุบัติเหตุได้บ่อยจากการเมาแล้วขับอ่ะเนื่องจากผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมส่วนใหญ่เขาจะมั่นใจว่าเขาอะสามารถขับรถได้แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะก็คือเขาอ่ะจะไม่มีสตินะเพราะว่าสุราจะไปกดอ่าระบบประสาทส่วนกลางของเขาจะทำให้การรับรู้เรื่องต่างๆของเขาอ่ะช้าลง แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของเขาด้วยทำให้เขาอ่ะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะแล้วก็เออจะทำให้เขาอะเกิดการทะเลาะวิวาทได้ด้วยนะเพราะว่าเขาอาจจะขาดสติใช่ไหมเพราะว่าสุรามีผลกระทบต่อสมองส่วนหน้าของเขาเป็นส่วนที่เอ่อใช้ควบคุมสติอ่ะแล้วก็การตัดสินใจทำให้เขาอะเกิดการทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นแล้วก็ การดื่มสุรานะจะทำให้เกิดการฆาตกรรมได้ด้วยนะเพราะว่าผลจากการศึกษาคดีฆาตกรรมอะส่วนใหญ่นะจะเกิดจากการที่เขาพิสูจน์ชันศพใช่ไหมพบว่ามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะที่ผู้เสียชีวิตอ่ะอ่าตรวจพบแอลกอฮอล์ในร่างกายเลยอ่ะเพราะว่าการดื่มสุราจะช่วยให้ศูนย์ควบคุมจิตใจอะของเขาทำงานแย่ลงนะทำให้ไม่สามารถเขาทำให้เขาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้อะ แล้วก็จะทำให้เอ่อมีการฆ่าตัวตายด้วยนะพวกเธอเพราะว่าผลการวิจัยอ่ะพบว่าในจำนวนคนกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะของผู้ที่เคยฆ่าตัวตายอ่ะเขาจะต้องดื่มสุรามาก่อนเลยอ่ะน่ากลัวมากอ่ะ อันเนี้ยข้อมูลเนี้ยเราน่าสนใจมากเลยอ่ะเราไปใส่ในรายงานกันไหม
ได้เลย นี่อีกอย่างนะโทษของการดื่มแอลกอฮอล์อะมันยังส่งผลเสียต่อระบบต่างๆในร่างกายอีกด้วยถ้าเป็นระบบประสาทส่วนปลายอ่ะมันจะทำให้ระบบประสาทอะอักเสบจะมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้าแล้วก็จะเสียการทรงตัวอีกด้วยแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและตับอ่ะพิษของสุรานะมันจะทำให้ มันจะทำให้กระเพาะอาหารอะเป็นแผลแล้วก็จะทำให้เกิดการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารมากขึ้นทำให้เกิดเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้นะแล้ว และถ้าเกี่ยวกับตับอ่อนเนี่ยแอลกอฮอล์มันจะไปกระตุ้นให้ ตับอ่อนอะหลั่งน้ำย่อยออกมามากผิดปกติมันจะทำให้เกิดโรคตับอ่อนแล้วก็จะมีอาการปวดได้รุนแรงไข้สูงในบางครั้งอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะ
นี่และยังส่งผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะ ระบบหัวใจอ่ะหากดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอ่ะจะทำให้การเต้นและการบีบตัวของหัวใจผิดปกติ เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจวายหรือหัวใจล้มเหลว ส่วนระบบหลอดเลือดนะ ถ้าจะเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์อ่ะจะทำให้เส้นเลือดขยายตัว แล้วก็มีไขมันในเลือดสูง ทำให้เส้นเลือดแข็งตัวง่ายและเพิ่มความเสี่ยง เส้นเลือดในสมองแตกอีกด้วย แล้วก็มีความดันโลหิตสูงด้วยนะ ส่วนระบบเม็ดเลือดนะจะมีอาการเลือดจาง มีการดูดซึมผิดปกติทำให้ขาดวิตามิน บี เก้า หรือกรดโฟลิกได้ง่ายนะ เม็ดเลือดขาวผลิตน้อยลงทำให้ภูมิคุ้มกันเราอะต่ำลง แล้วก็เกล็ดเลือดและทำหน้าที่ไม่ดีทำให้เลือดหยุดไหลยากและตกเลือดง่ายด้วย
อืม
นอกจากส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วยังส่งผลกระทบต่อสังคมอีกด้วยนะ ว่าแต่มีอะไรบ้างหรอ
นี่นี่นี่เราหาเจอพอดีเลยด้านสังคมใช่ไหมก็จะเกิดปัญหาด้านทำให้ครอบครัวแตกแยกเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากเมาแล้วก็ขับ แล้วก็จะทำให้เกิดอาชญากรรมมีเรื่องทะเลาะวิวาทก็จะมีทำให้เสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็จะส่งผลกระทบต่อการทำงานก็คือเราก็จะขาดงาน